สวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรมคนชอบ
โอเคครับกับสวัสดีท่านผู้เจริญทุกคนกันด้วยนะครับโอเควันนี้ก็อยู่กับเกม LINE Rangers กันเหมือนเดิมนะวันนี้ผมมารีวิวไมกี้คุงใน ID หลักกันนะครับซึ่งคุณเห็น ruby ผมหรือเปล่าเหลือแค่50 ruby เองนะมันจะว่าไงดีมันเกิดขึ้นเร็วมากนะสำหรับตัวผมที่ก็ อารมณ์มันพาไปสำหรับเมื่อคืนผมก็ กดไปแบบไม่รู้อีโหน่อีเหน่ประมาณนั้นนะก็คืออารมณ์เข้าครอบงำนะ กดเกียร์ไปนะครับ7รอบนะโอ้โห ruby 1,400ผม โอ้ผมเหลือจะเชื่อนะผมจำได้เลยตู้นี้เลยนะครับตู้นี้เลยตู้ไออุปกรณ์3ดาวไม่ใช่8ดาว3ชิ้นเนี่ยไอพวกกระบองไอพวกท่อเหล็กแล้วก็ธงโตมันเนี่ย เจ็บใจชิบหายเลยนะ1,400ผมปิวไปเรียบร้อยแล้วก็เข้าใจแหละว่าเกียร์มันก็ค่อนข้างจะออกยากนะสำหรับเกียร์8ดาวนะมันไม่ใช่ว่าจะออกกันง่ายๆแต่ถึงยังไงก็เกียร์7 8ดาวไม่ออกขอออก7ดาวบ้างก็ยังดีนะโอ้ ผมก็ปวดหัวเลยนะสำหรับไอดีหลักของผมที่แบบโอ้โหทุ่มเทกันชิบหายไปวอดในการเก็บ ruby ต้องมาเสียกับรอบนี้แบบโคตรจะเปล่าประโยชน์นะอาจจะเป็นเพราะว่าผมดวงดีจากตัว Ranger แล้วพอมาเปิดกาชาเกียร์มันค่อนข้างจะแบบเอ้ยมึงเวอร์แล้วมึงโลภมากเกินไปหรือเปล่ามึงจะเอาทั้ง Ranger ทั้งเกียร์มึงโลภมากมึงไม่ต้องเอาอะไรประมาณนี้หรือเปล่านะ อันนี้ก็คิดเข้าข้างตัวเองแล้วก็เอาตัวก็ปลอบใจตัวเองไปงั้นแหละครับโอเคเดี๋ยวเรามาเข้าสู่เนื้อหากันดีกว่านะหลังจากที่แพร่มมานานนะโอเควันนี้ ID หลักผมได้ทำการปรับเปลี่ยนทีมก็คือนำไมกี้เข้าทีมนะครับนำไมกี้คุงเข้าทีมเกียร์ก็ติดประมาณนี้นะครับอดัมก็หลุดออกจากทีมไปแล้วนะการที่ผมเอาอดัมออกมันจะส่งผลต่อทีมผมมากขนาดไหนนะณตอนนี้ผมอยู่ใน การทดลองนะว่าเอ้ยการที่ไม่มีอดัมในทีมเนี่ยทีมจะส่งผลยังไงบ้างนะในการเล่นแล้วก็ในการตั้งรับนะครับใน PVP นะโอเคเดี๋ยววันนี้เอาไมกี้เข้าทีมก็มารีวิวไมกี้นะครับโอเคไมกี้วันนี้เป็นร่าง Hyper Max นะครับสำหรับ มันจิโร่นะครับโอเคสำหรับไมกี้เป็นสายว่องไวธาตุไม้นะซึ่ง มีค่าโจมตีกายนะครับ max อยู่ที่1.7 ล้านนะอันนี้เป็นแค่ร่าง Hyper Max นะครับค่าพลังชีวิตสูงถึงแต่ว่าสูงก็ไม่เชิงก็กลางๆแล้วกันนะ6.8 ล้านนะครับ ผมก็จะพูดว่าสูงมันก็ไม่ได้นะครับ ความเร็วในการโจมตี167นะครับความเร็วในการเคลื่อนที่100นะระยะการโจมตี300นะครับก็ค่อนข้างจะยืนไกลนิดนึงอยู่นะโอเคอัตราการใช้ skill ที่ 1 อยู่ที่ 30% นะ skill ที่ 2 อยู่ที่ 30% นะครับ cooldown skill ที่ 1 8 วิ cooldown skill ที่ 2 8 วิอัตราการหลบ skill 30 แม่นยำ20นะครับต้าน skill ไม่มีนะ cooldown Ranger ปกตินะครับ 6.5 Ultra 4.5 นะครับค่าแร่ธาตุใช้ 1,590 ก็ค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะสำหรับมันจิโร่นะครับโอเคร่าง9ดาวก็สูงชิบหายไปวอดเลยนะมาดู skill ของมันจิโร่หรือว่าไมกี้คุงนิดนึงนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะโอเคสำหรับ skill ที่ 1 เป็นการหมุนตัวเตะนะครับก็เป็นการยกเลิกอมตะนะครับแล้วก็ทำ damage แล้วก็หยุดยั้งการยกเลิกผลลัพธ์ด้านลบนะครับเป็นเวลา 5 วิแถมมีอัตราการลดหลบทักษะศัตรูอีก 50% นะเยอะชิบหายเลยนะ 50 นะผมคิดว่า skill พวกหยุดยั้ง ยกเลิกผลลัพธ์ด้านลบของ พรรคพวกเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะมีไม่กี่ตัวนะถ้านับได้นะตอนนี้ผมเห็นแน่ๆก็คือ 3 ตัวมีบาวล็อกนะครับ1ตัวมีชิโออีก1ตัวแล้วก็มี มันจิโร่หรือว่าไมกี้คุงนะครับ อีก1ตัวรวมๆกันไปแล้วก็มี3ตัวนะครับในตัว ในเกมณตอนนี้นะประมาณนั้นเลยนะครับ โอเคอีก1 skill เป็นเครื่องรางนะเป็นการเพิ่มแม่นยำทักษะนะครับ 40% นะพร้อมกับ reset skill นะครับก็เป็น skill ที่ค่อนข้างจะดีนะครับก็ทำให้ พวกเราออก skill ได้บ่อยขึ้นนะประมาณนั้นเลยนะครับ ความสามารถนะครับเป็น buff กลุ่มเป็นการเพิ่มพลังชีวิตนะครับสำหรับ กลุ่มโตเกียวรีเวนเจอร์นะครับความสามารถ hyper อีกหนึ่งอย่างก็คือหยุดยั้งการออกปฏิบัติการชั่วคราวนะครับก็คือหยุด5วินะครับถ้าเรียกกันง่ายๆนะ ส่วนความสามารถ hyper ร่าง9ดาวนะครับเป็นการสุ่มความสามารถเป็นมีฟื้นพลังนะครับมีตายแล้วฟื้นฟูแร่นะครับแล้วก็ทำให้ต่อต้าน ยิงน้ำแข็งหรือพายุหิมะนะครับประมาณนั้นเลยนะสำหรับไมกี้คุงสำหรับ skill นะครับเกียร์ ผมไม่รู้จะติดยังไงให้กับเจ้ามันจิโร่ดีนะครับผมมีเกียร์ชิ้นนี้นะสำหรับอุปกรณ์ดักจับไททันซึ่งผมติดให้เจมืดนะ ผมว่าจะเอาไงดีการที่มีอุปกรณ์จับไททันเนี่ยถ้าติดให้กับ เจ้ามันจิโร่ไม่รู้ว่ามันจะดีหรือเปล่านะครับ ผมจะเอาไมกี้มา reset ไง ซึ่งการที่ติดเกียร์เบิ้ล skill ให้กับไมกี้ บางครั้งก็ติดเบิ้ล skill reset 2รอบอาจจะติด skill damage 2รอบก็ว่ากันไปนะโอเคเดี๋ยวเราไปทดลองใน stage หลักกันดีกว่านะเรื่องแอนิเมชัน skill ในการใช้นะว่าจะเร็วจะช้า ขนาดไหนนะ โอเคผมคิดว่าเกียร์ผมเนี่ยมันค่อนข้างจะยังไม่โหดนะมันก็เลยอาจจะทำให้ไมกี้ผมเนี่ยมันยังไม่ค่อนข้างจะเถื่อนประมาณนั้นนะแต่ว่า หลังจากที่ทดลองมาเกือบ1วันกว่าๆนะครับก็ค่อนข้างจะเห็นผลอยู่นะว่าการที่มีไมกี้เข้ามาเข้าทีมอีกครั้งเนี่ยตัว reset ที่ผมไม่ได้ใช้มาเกือบ2ถึงไม่ใช่2 ถึง 3 เดือน4 ถึง 5 เดือนเลยด้วยซ้ำนะที่ผมไม่ใช้ตัว reset แล้วนะ ก็ไม่รู้ว่าจะ มันก็ค่อนข้างจะเห็นผลกับทีมผมค่อนข้างจะมากนะเนื่องด้วยตัว reset แต่ก่อนผมไม่ใช้ตัว reset เลยนะครับแต่พอมีตัว reset เข้ามาก็ทำให้ทีมผมออก skill บ่อยขึ้นนะ อย่างเช่นเอมิเลียเนี่ยบ่อยขึ้นจริงๆนะเอ๊ะทำไมอุ้ย damage ก็ไม่เท่าไหร่นะเอาตรงนะ damage ไมกี้ไม่เท่าไหร่เลย อาจจะเป็นเพราะว่าเกียร์ ไอ้พวกอัปเกรดธาตุหรือว่า ไอ้พวกโดนแน่นอนอะไรประมาณนี้มันไม่มีติดให้เขาหรือเปล่านะ ผมคิดว่ามันต้องมีเกียร์ประเภทนั้น ในการเสริมให้กับไมกี้มันก็จะเถื่อนดีกว่านะครับ โอเค เดี๋ยวไปทดลอง DPP กันดีกว่า โอเคอดัมแล้วก็โพไซดอน โอ้โห ข้าจะชอบเลยนะเนี่ย ที่จริงผมก็มีนะครับดัมกับโพไซดอน แต่ว่าอดัมออกแล้วเหลือแต่โพไซดอนนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูดีกว่านะครับว่าในการเล่น PVP มันจะเป็นยังไงบ้างนะ เมื่อกี้ไปลงสนามซ้อมนะ มาลงสนามจริงว่า เอ้ย ไมกี้เนี่ยมันจะ ดีสักเท่าไหร่นะครับ โอเคณตอนนี้ผมคิดว่า ตัวไมกี้เนี่ยครบเครื่องนะ ครบเครื่องในว่าจะเป็น support ทีม บวกด้วย damage แล้วก็มีความสามารถในเปิดที่ค่อนข้างจะโกงก็คือหยุด 5 วินะ มันเป็นความสามารถที่ค่อนข้างจะติด meta นะตอนนี้นะครับ มันก็คือทั้งตำนานใช้แบบโอ้โหกันล้นหลามเลยนะ ตามที่ผมไปสำรวจมานะครับ ช่วงเก็บข้อมูลช่วงก่อนๆเนี่ยผมก็ไปดูว่า เขาก็ถอด Ranger บางตัวออกนะตอนนี้ผมไม่รู้ว่าเขาถอดตัวไหนออกบ้างนะ แต่ว่ามันก็สลับไปเรื่อยๆ บางครั้งก็ถอดเจ้า มูลหุ่นไลกาหรือเปล่านะ โอเค เดี๋ยวขอไปดูก่อนดีกว่านะครับเพราะ2-3 วันก่อนมันก็ปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับอ๋อเดี๋ยวดูคุณสกายแล้วกันนะครับ คุณสกาย โอเค เขาน่าจะเอาตัวไหนออก อย่างที่คิดนะก็คือเอาตัว น่าจะหุ่นไล่กาออกนะครับ ประมาณนั้นนะ โอเค TVP ต่อดีกว่านะครับ โอเค ตอนนี้นะตอนนี้อยู่ที่เพชร3นะ ซึ่งทีมเนี่ยมันยังไม่เข้าโหดมาก เพราะว่าพรุ่งนี้ก็ปิดลีกอีกแล้วนะ ซึ่งการปิดลีกมาผมจะสุ่มต่ออีกนะ ในความคิด ของผมว่าเอ้ยอยากจะได้เกียร์จริงๆนะ เพราะว่าเกียร์ในทีม ID หลักของผมเนี่ยไม่มีเกียร์โจมตี skill โดนแน่นอนเลยนะ เอากันตรงๆแล้ว ส่วน ID อื่นมีครบเลยนะ น่าจะเป็นID เอมิเรียนะที่มีเกียร์โจมตี skill โดนแน่นอนมาแล้วนะสำหรับ ไอพวก ID ทนาย ID ทนายก็มีแล้วก็คือเกียร์ลูกบอล ID บากิ ไม่ใช่ ID บากิ ID คิริว ID คิริวก็มีกรงเล็บของเดียโบนะครับ ก็ติดให้กับเจ้า บาร็อกนะ แต่ว่าตอนทีมนี้มันเกิดอะไรกันขึ้นเนี่ยโอ้ย แล้วก็ ID ที่ซื้อมาใหม่มันก็มีดาบราชาจระเข้มาแล้วนะ โหอะไรเนี่ย ทีมนี้ทำไมเถื่อนจังเลยนะ โอ้โหสู้ไม่ได้เลยนะ เกิดอะไรกันขึ้น น่าจะเกิดจากตัวเดียวนั่นก็คือเบามายากลนะ ที่ตีกระเด็นนะครับ โอ้โห โอ้โห แต่ว่ากองทัพหลังๆเขาตายนะ แต่ว่ากองทัพหน้าเขาไม่ตาย โอ้ยแย่แล้วแย่แล้ว กระเด็นมันมี2ตัวก็คือมูนเบสบอล ไม่ใช่เซลลี่พิชเชอร์ไม่ใช่มูนเบสบอลมีเซลลี่พิชเชอร์แล้วก็เจ้าบามายากลที่มีกระเด็นนะเลยทำให้ทีมผมเนี่ยเขาจะติดขัดนิดนึงนะ แต่พอตั้งลำได้มันก็สวนได้ง่ายนะเนี่ย ผมคิดว่าความสามารถมันน่าจะติดจาก รีวายแล้วก็เจ้าไมกี้นะหยุด5วินะครับ ยิ่งปล่อยตัวเยอะก็ทำให้ศัตรูแบบหยุดกันต่อเนื่องนะโอ้โห ชิลเลยแบบนี้ ผมรู้สึกว่าการที่นำไมกี้เข้าทีมเนี่ยมันทำให้ผมปรับเปลี่ยนทีมไปเล่นแนวแบบยื้อขึ้นมากนะยิ่งยื้อนานเท่าไหร่ทีมผมก็น่าจะยิ่งชนะมากขึ้นนะอาจจะเป็นเพราะว่าตัวมีตัว ยังไงล่ะหยุด5วิ มีตัวหยุด5วิเพิ่มมาอีก1ตัวเลยทำให้การยื้อของผมมันมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะ ความสามารถ hyper ในทีมผมนะตอนนี้มันมีตัว ลด มันมีอะไรนะ การขัดขวางการสร้างกองทัพศัตรูนะครับนั่นก็คือ เจ้าเจสสิก้าแสงนะครับ มันก็มีความสามารถตัวเนิร์ดนะครับตัวเนิร์ดทำให้ปล่อยตัวได้ช้ามากขึ้นนะครับแล้วก็มีเจ้าม็อบนี่ที่ทำเป็นการความสามารถ hyper ลอบสังหารนะยิ่งปล่อยตัวมาเยอะความสามารถเขาก็ยิ่งติดได้เยอะนะลอบสังหารก็คือทำให้ศัตรูตาย1ตัวแน่ๆนะครับ ยิ่ง ยื้อมากเท่าไหร่นะครับทีมผมก็ จะยิ่งมี ก็จะยิ่งชนะง่ายมากขึ้นนะครับถ้าเขาไม่จบทีมผมให้รวดเร็วนะ อันนี้ก็ เป็นปัญหาทีมตรงข้ามนะครับทีมผมมิฉะนั้นแล้วก็ต้องทำให้ทีม ยืนให้ได้นานที่สุดนะ แต่ณตอนนี้ผมเอาดำออกซึ่งตัวยืนผมมีแค่เจ้า มูนอดูบิสนะ มูนอดูบิสมันก็ไม่ใช่ว่าเขาจะยืนได้ตลอดนะแต่ว่า ความถึกมันก็พอยืนได้อยู่นะครับเพราะว่าเกียร์ผมมันไม่ได้แน่นอะไรขนาดนั้นนะถ้าเกียร์แน่นก็ว่าไปอย่างนะครับ โอเคเดี๋ยวขอคัดทีมอีกนิดนึงนะอีกหนึ่งตัวนะครับที่ผมอยากได้นะตอนนี้ก็คือแซลลี่นาฬิกาอยากได้มากนะครับเพราะว่ามันเป็นตัวที่ค่อนข้างจะถึก support ทีมได้นะแถมมี buff อมตะ buff เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่อีกนะ buff เกาะเลือดโอ้โหผมบอกเลยว่าถ้านำมายืนกับเจ้าตัวบาวอนุบิสเนี่ยมันจะยืนเป็นชาติเลยนะมันยืนนานมากบาวอนุบิสเขามีตัว regen นะครับ regen เลือดนั่นก็คือการฟื้นฟูเลือดอยู่แล้วนะถ้ามีการ buff เพิ่มเกราะเลือดจากเซลลี่พิชเชอร์ไม่ใช่เซลลี่นาฬิกาปูน ยืนกันยาวๆนะครับ ต่างคนก็ต่าง support กันนะครับต่างคนก็ต่างช่วยกันนะ โอ้โหเอาแล้วเอาแล้วทีนี้มาโหดเลยนะมาเวโหดเลยแต่ว่า เจ้านะผิดพลาดไปแล้วนะข้อเสีย ของทีมฝ่ายตรงข้ามก็คือถ้าเขาพัดก่อนน่ะก็เตรียมตัวแพ้ได้เลยนะสำหรับทีมผมถ้าเขาพัดก่อนหนึ่งจังหวะเนี่ยเตรียมตัวครับ <laughs> แล้วเจ้าผมจะปล่อยตัวออกมาเยอะมากนะซึ่งทำให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยติด skill หยุด5วินะครับมิฉะนั้นแล้วถ้าเขาพัดมาเราพัดกลับแล้วก็ลงน้ำแข็งลงลูกไฟก็เตรียมตัวครับ <laughs> รับชัยชนะไปอย่างง่ายๆนะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะโอเคก็สำหรับไมกี้คุงในการเอานำมาเข้าทีมผมก็รู้สึกว่า มันก็ค่อนข้างจะ ดีเลยนะ ผมรู้สึกว่าการตี PP ผมอ่ะ จะว่าง่ายขึ้นก็ไม่ใช่นะจะว่ายากขึ้นแต่ชนะ ชนะได้เยอะเยอะกว่าเดิมนะครับ แต่ช่วงก่อนของผมจะเป็นแบบว่าชนะ มีความชนะได้เร็วกว่า แต่ว่าบางครั้งก็มีอัตราชนะน้อยกว่านะครับ แต่ณตอนนี้กลายเป็นว่า ตี PVP นานกว่า แต่มีอัตราชนะที่เยอะกว่าประมาณนั้นนะครับแต่ก่อนเป็นช่วงแบบ จบเกมเร็วอะไรประมาณนั้นนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าตัวมันไม่มีตัวที่เป็นค่อนข้างจะ ส่งผลให้ฝ่ายตรงข้าม ขัดขวางฝ่ายตรงข้ามไม่ว่าจะเป็น หยุด 5 วิเพิ่มแร่ 1,000 หน่วยอะไรต่างๆนานาก็ว่ากันไปนะ ผมไม่มีตัว Ranger ที่ความสามารถแบบนั้นนะ แต่พอไมกี้คุง เสริมเข้ามาแล้วก็เจ้าม็อบเสริมเข้ามา มันก็ทำให้ทีมผมเนี่ยมันก็ค่าจะเล่นทีมยื้อได้ดีมากขึ้นนะประมาณนั้นนะครับ โอเค ผมคิดว่าไอดีนี้ก็มารีวิวไมกี้คุงกันประมาณเท่านี้แล้วกันนะ เอาไว้คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาทดลองไมกี้คุงกับตัว reset skill อีกหนึ่งตัวก็คือ ไททาเนียนะ เป็นการใช้คู่กันระหว่างตัว reset 2ตัวนี้นะครับ โอเค คลิปวิดีโอนี้เอาไว้ประมาณเท่านี้แล้วกันนะ เอาไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้าคลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีครับ